สถิติการทำประตูของอาร์ม ศุภชัย ใจเด็ด แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหากัน ฝากเพื่อนๆที่เห็นคลิปนี้ ช่วยกันกด Subscribe เพื่อก้าวไปสู่ 10,000 ซับด้วยกันนะครับ แน่นอนว่ากองหน้าเบอร์หนึ่งทีมชาติไทยในปัจจุบันคือพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดา แต่ถ้าหมดยุคสมัยของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาไป คนที่จะขึ้นมาแทนที่ มีหลายคน หนึ่งในนั้นคือเจ้าอาร์ม ศุภชัย ใจเด็ด สถิติการทำประตูของเจ้าตัวมีดังนี้ ไทยลีกลงสนามไปทั้งหมด 165 นัด ทำได้ 34 ประตู 12 แอสซิสต์ FA คัพลงสนามไป 23 นัด ทำได้ 10 ประตู 2 แอสซิสต์ ลีกคัพลงเล่นไป 11 นัด ทำได้ 3 ประตู ไทยแลนด์แชมเปี้ยนคัพลงเล่นไป 3 นัด ทำได้ 2 ประตู และในสีเสื้อทีมชาติไทยชุดใหญ่ ลงเล่นไปแล้ว 21 นัด ทำได้ 5 ประตู แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไร คิดว่าอาร์ม ศุภชัย ใจเด็ด จะก้าวขึ้นมาเป็นความหวังในการทำประตูให้ทีมชาติไทยแทนพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาได้ไหม คอมเมนต์บอกเราหน่อยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ